เอ่อแหมมีสองคนเลยไม่รู้ใครจะตอบนะ อาจารย์แปงตอบก่อนแล้วกัน
ได้เลยครับอาจารย์ครับก็ในการรับรอบหนึ่งเนี่ยครับเราแบ่งการรับสมัครออกเป็นสาม track นะครับ track ที่หนึ่งเราก็ ใช้ชื่อเรียกว่า track เอ็ม ดี นะครับน้องๆก็จะเข้ามาแล้วก็เรียนแพทยศาสตร์บัณฑิตนะครับในหลักสูตรของเราเป็นเวลาหกปีนะครับแล้วก็ได้ แพทยศาสตร์แพทยศาสตร์บัณฑิตไปนะครับส่วน track ที่สองนะครับเป็น track ที่เราเปิดมาได้ รุ่นที่สามแล้วนะครับต่อก็เราเรียกกันว่าเป็นโครงการร่วมนะครับสองหลักสูตรระหว่างแพทยศาสตร์บัณฑิตแล้วก็วิศวกรรมศาสตร์มหาบัณฑิต หลักสูตรนี้จะเรียนด้วยกันเจ็ดปีนะครับเมื่อนักศึกษาจบ การศึกษาเป็นเวลาเจ็ดปีเนี่ยครับก็จะได้สองปริญญาทางแพทยศาสตร์บัณฑิต แล้วก็วิศวกรรมศาสตร์มหาบัณฑิตนะครับสาขาวิศวกรรมศาสตร์ชีวการแพทย์นะครับจากคณะวิศวกรรมศาสตร์ด้วยแล้วก็ตัวมหาบัณฑิตเนี่ยครับก็จะเป็นมหาบัณฑิตหลักสูตรนานาชาตินะครับส่วนพอแพทยศาสตร์บัณฑิตเนี่ยก็จะเป็นหลักสูตรแพทยศาสตร์บัณฑิตหนึ่งเดียวของโรงพยาบาลรามาธิบดีนะครับเราไม่ได้มีแพทยศาสตร์บัณฑิตหลายหลักสูตรนะครับ แล้วก็ track ที่สามนะครับเราเรียกว่า เอ็ม ดี เอ็ม เอ็ม นะครับเป็น track น้องใหม่เลยนะครับรุ่นต่อไปนี่ก็จะเป็นรุ่นที่สองที่เราจะรับนะครับ อันนี้ก็จะเป็นโครงการร่วมสองหลักสูตรนะครับเป็นคู่ความร่วมมือระหว่างคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีร่วมกับ วิทยาลัยการจัดการมหาวิทยาลัยมหิดลนะครับหลักสูตรนี้เราก็จะเป็น ร่วมกันระหว่างแพทยศาสตร์บัณฑิตกับการจัดการมหาบัณฑิตนะครับนักศึกษาก็จะเรียนเจ็ดปีเช่นเดียวกับหลักสูตร เอ็ม อิง นะครับแล้วก็จบก็จะเป็น Dual Degree สองปริญญาอีกหนึ่งใบที่จะได้มาก็จะเป็นการจัดการมหาบัณฑิตนะครับหลักสูตรนานาชาติอันนี้ก็จะเป็นทั้งหมดสาม track นะครับเราเรียกว่า track เอ็ม ดี นะครับ track เอ็ม ดี เอ็ม อิง แล้วก็ เอ็ม ดี เอ็ม เอ็ม ครับ
ค่ะก็ขอบคุณสำหรับคำตอบนะคะ งั้นคำถามถัดไปสำหรับการที่นักศึกษาจบ เอ็ม ดี ปกติ หก ปีเนี่ย มีลู่ทางในการไปต่อยังไงบ้างคะ เช่น ต่อเฉพาะทาง เป็นอาจารย์ หรือว่าเป็นหมอ จี พี ปกติไปเลยค่ะ
หลักสูตร เอ็ม ดี ของเราก็เหมือนหลักสูตรแพทยศาสตร์บัณฑิตทั่วไปมีทางไปหลากหลายนะฮะ ขึ้นอยู่กับเด็ก ที่จบออกมาเนี่ยอยากจะไปทำอะไร ถ้าเราดูตามอัตราส่วนส่วนใหญ่เนี่ย ก็จะออกไปเป็นแพทย์ใช้ทุน คือเขาจะต้องไปเป็นแพทย์เพิ่มพูนทักษะหนึ่งปี แล้วก็ไปเป็นแพทย์ใช้ทุนอีกสองปีรวมระยะเวลาทั้งหมดเนี่ยสามปี หลังจากนั้นเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะกลับมา เรียนเป็นผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทาง ก็เรียกว่า แปดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ ส่วนพวกที่ไม่ได้กลับมาเรียนต่อเป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางเนี่ย ผมคิดว่ามีประมาณสัก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ก็สามารถเป็นแพทย์ที่เติบโตไปทางสายกระทรวงสาธารณสุข เช่นไปเรียน Master of Public Health ทางด้านสาธารณสุข หรือบางคนก็ไปทางสายไปเรียนเป็นการบริหารโรงพยาบาล แล้วก็เติบโตไปเป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลชุมชน แล้วก็เติบโตไปทาง สายสสจ ต่อไป แต่เราก็ต้องยอมรับว่ามีแพทย์จำนวนหนึ่งซึ่งหลังจากจบแพทยศาสตร์บัณฑิตแล้วเนี่ยอาจจะ ไปทำเรื่องอื่น เช่นไปทำธุรกิจส่วนตัว หรือไป ทำสตาร์ทอัพของตัวเองก็มี
ค่ะ ขอบคุณสำหรับข้อมูลนะคะ เอ่อ เนื่องจากเมื่อกี้อาจารย์ได้ mention ว่าทางรามาเนี่ยมีนักศึกษาที่จบไปแล้วต่อหลากหลายทางมาก อยากทราบว่าทางคณะมีความคาดหวังยังไงไหมคะ อย่างเช่น ที่พูดกันว่า change agent เนี่ย คณะคาดหวังอะไรจากการที่ให้นักศึกษาจบไปแล้ว เรียกว่าเป็น change agent ค่ะ
คือรามาธิบดีเราเนี่ยมี ความเชื่อว่านักศึกษาที่เข้ามาเนี่ย มีศักยภาพ หลากหลาย เพราะฉะนั้นเราเนี่ยจะไม่บังคับเด็กว่า เขาจะต้องเป็นไอ้นู่นเป็นอันนี้ มันขึ้นอยู่กับเขาเนี่ยมี passion อะไรมากกว่า เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องการสร้างบัณฑิตออกมาเนี่ยเราต้องการสร้างบัณฑิตที่มีเขาเรียก pluripotential คือ ใครเก่งด้านไหนเนี่ยก็ให้ไปด้านนั้น จะเห็นว่าหลักสูตรของเราเนี่ย สนับสนุนในเชิงของการที่เขาสามารถจะ customize curriculum ของเขาเอง คือวิชาเลือก ที่เป็น selective elective เนี่ยจะมีเยอะ ใน percentage ที่สูง แต่จะต้องอยู่บนพื้นฐานของ scientific method คือเขาจะต้องเข้าใจระเบียบวิธีทางวิทยาศาสตร์ ซึ่งอันนี้เป็นเหตุผลสำคัญที่ทำให้เราเน้นไปทางด้านของการทำวิจัย เพราะว่า เวลาคนเราเนี่ยออกไปทำงาน ไม่ว่าจะเจอปัญหา อะไรที่เกิดขึ้นเนี่ยเราต้องหาคำตอบ อันนี้ก็เป็นที่มาที่ทำให้รามาธิบดีเนี่ยถึงได้เน้นว่าเราเนี่ยต้องการให้นักศึกษาของเราเนี่ย ที่จะจบเป็นบัณฑิตเนี่ย มีประสบการณ์ในการวิจัย แล้วก็เข้าใจในการวิจัยที่ดีพอสมควร จะเห็นว่าหลักสูตรแพทยศาสตร์บัณฑิตของเราเนี่ยจะมี หน่วยกิตของการทำวิจัยอยู่ถึงแปดหน่วยกิต แล้วเราก็ไม่ได้เน้นว่าให้เขาทำวิจัยในเชิงลึกอะไรมากมาย แต่ว่าเป็นงานวิจัยง่ายๆที่เขาหัดตั้งคำถาม คำถามการวิจัยแล้วก็พยายามตอบคำถามนั้น ถ้าการทำวิจัยอันเนี้ยจะ ทำให้เขา แก้ปัญหาต่อไปที่เป็นปัญหาที่เกิดขึ้นจริงในอนาคตได้ อันนี้ก็คือเป็นที่มาว่าทำไมเราถึง อยากจะให้บัณฑิตของเราเนี่ยได้ทำวิจัยแล้วก็ หัดตั้งคำถาม ออกไป แก้ปัญหาที่เกิดขึ้นจริงในการทำงานหรือในชุมชน แล้วก็ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลง ที่ดีๆที่เกิดขึ้น เป็นที่มาของคำว่า change agent ที่ เมื่อกี้น้องถามน้องเฟิร์นถามถึงเนี่ย
ค่ะขอบคุณค่ะสำหรับคำถามข้อถัดไปนะคะ เนื่องจากเราแบ่งเป็นสาม track เนี่ยเป็น เอ็ม อี เอ็ม เอ็ม แล้วก็ เอ็ม ดี เนาะ ทาง เอ็ม เอ็ม แล้วก็ เอ็ม อี เนี่ยเราจะตอบในคลิปถัดๆไปว่ามีข้อดีข้อเสียอย่างไรบ้าง แต่อยากทราบว่าถ้าเกิดเรียนเป็น เอ็ม ดี หก ปีเนี่ยมีข้อดีหรือว่าจุดเด่นกว่าตรงไหนไหมคะ คือข้อเนี้ยค่ะ มีน้องหลายๆคนคิดว่าการเรียน เอ็ม ดี จะมีลู่ทางในการไปต่อมากกว่า หรือว่ามีข้อจำกัดน้อยกว่าหรือเปล่าคะ
จริงๆแล้วการเรียน เอ็ม ดี ทั้งสาม track นะครับไม่ว่าจะเป็น track ใดเนี่ยครับเมื่อตอน จบการศึกษาแล้วเนี่ยครับในทุกโปรแกรมนะครับสมรรถนะนะครับหรือ competency ในความคาดหวังของหลักสูตรนะสำหรับการเป็นแพทย์หนึ่งคนเนี่ยครับ ในทุก track เนี่ยครับจะต้องเติมเต็มใน สมรรถนะทั้งหมดเท่าเทียมกันนะครับหลักสูตร เอ็ม ดี ที่แตกต่างนะครับจาก track อีกสอง track ก็คือว่า หลักสูตร เอ็ม ดี เนี่ยก็คือหลักสูตรที่เรา ทำการฝึกนะครับ แล้วก็ให้การศึกษากับนักศึกษาเพื่อเป็นแพทยศาสตร์บัณฑิตนะครับ ถามว่าหลักสูตรนี้เนี่ยเหมาะสมกับอะไรเหมาะเหมาะสมกับน้องๆที่อาจจะตอนนี้นะครับยังไม่ได้สนใจที่จะ specialize ตัวเองตั้งแต่ต้นเพื่อที่จะ มีความสามารถใน management เป็นพิเศษ ตั้งแต่ต้นนะครับหรือ biomedical engineering ซึ่งเรา implement เข้ามาอยู่ในใน track ตั้งแต่ต้นเนี่ยครับน้องๆก็สามารถที่จะเลือกที่จะเป็น เอ็ม ดี แล้วก็สามารถที่จะ customize ตัวเองระหว่างนั้นนะครับในในโปรแกรมได้เช่นเดียวกันนะครับส่วน ความหลากหลายนะครับ ในส่วนตัวของของตัวอาจารย์เองเนี่ยครับคิดว่าในหลักสูตรแพทย์ทั้งสาม track เนี่ยครับก็สามารถที่จะ specialize ตัวเองได้หลากหลายเท่าเทียมกันครับ
ค่ะขอบคุณค่ะขออนุญาตถาม follow up ต่อจากข้อเมื่อกี้นะคะสำหรับน้องๆที่ยังไม่ได้สนใจด้านบริหารหรือว่าด้านวิศวะเป็นพิเศษตั้งแต่ตอนม.ปลายเราเลือกที่จะยื่นเป็น เอ็ม ดี ไปก่อนอย่างเงี้ยค่ะถ้าไปต่อโทบริหารหรือว่าต่อโทวิศวะเองไม่ว่าจะที่ไหนก็ตามเนี่ยจะมีความแตกต่างจากการเรียน เอ็ม อี หรือว่า เอ็ม เอ็ม ไปตั้งแต่แรกไหมคะเช่นด้านความเข้มข้นของเนื้อหาที่ได้รับด้านความน่าเชื่อถือแล้วก็ด้านการนำไปประยุกต์ใช้ค่ะ
ถามว่าการเรียนในหลักสูตรที่เป็น Dual Degree กับเรียน เอ็ม ดี แล้วค่อยไปต่อนะครับหนึ่งก็คือ การเรียน Dual Degree ก็จะใช้เวลาสั้นกว่าสองก็คือในระหว่างที่มีการเรียนนะครับเนื่องจากเราเป็นการเรียนที่ควบคู่กันไปนะครับ มี coursework แยกตอนปีสี่ทั้งสองโปรแกรมนะครับแต่นอกเหนือจากนั้นเนี่ยครับช่วงปีหนึ่ง สอง สามเนี่ยก็จะมีกิจกรรมหรือรายวิชาเลือกนะครับซึ่งสามารถน้องๆเนี่ยสามารถ ศึกษานะครับไม่ว่าจะเป็นด้าน management หรือด้าน biomedical engineering เนี่ยตั้งแต่ช่วงชั้นปี pre-clinic นะครับฉะนั้นเนี่ยก็จะมี เราก็จะได้นักศึกษานะครับที่เป็นที่มีความเป็น biomedical engineering หรือความ นักศึกษาที่มี ความรู้มีทักษะด้าน การบริหารจัดการนะครับอยู่ตอนตั้งแต่ปีสี่แล้วตอนนักศึกษาขึ้นคลินิกเนี่ยครับก็อาจจะมีการประยุกต์ใช้ควบรวมควบคู่ไปกับการเรียนในหลักสูตรแพทย์นะครับอันนี้ก็คือเป็นจุดเด่นและลักษณะพิเศษถ้า ถ้าเทียบเคียงว่าเราเรียนหกปีแล้วไปต่อ management หรือไปต่อ engineering ก็ จะไม่ได้มีโอกาสที่จะได้เรียนควบคู่เป็นคู่ขนานไปในทั้งสองทักษะด้านแบบนี้
ค่ะ ขอบคุณค่ะ คำถามต่อไปนะคะ เอ็ม ดี เนี่ยเป็น track ที่มีทุกมหาวิทยาลัยนะคะ เพราะว่าอย่าง เอ็ม เอ็ม แล้วก็ เอ็ม อี เนี่ยอาจจะเป็น track ที่ไม่ได้มีในทุกมหาวิทยาลัย แต่ว่า เอ็ม ดี เนี่ยมีในทุกคณะแพทย์สำหรับทุกๆที่ อยากทราบว่าสำหรับรามาเนี่ยมีจุดเด่นตรงไหนไหมคะ อย่างเมื่อกี้ที่เอ่ออาจารย์ปิยมิตรได้พูดเรื่องวิจัยไปอยากอยากทราบว่ามีตรงไหนมากกว่านี้ไหมคะ เช่นด้านแบบ student engagement สูงหรือว่าด้านอื่นๆค่ะ
ก็จริงๆหลักสูตรเราเนี่ยที่จะต่างกับที่อื่นเนี่ยนะ นอกจากเรื่อง ให้ตั้งคำถามวิจัย หาคำตอบแล้วเนี่ย เรายังเน้นเรื่องของการ มีทีมเวิร์กที่ดีกับ leadership เพราะว่าการออกไปทำงานในอนาคต สำคัญที่สุดคือ งานจะสำเร็จได้เนี่ย ต้องทำร่วมกับคนอื่นๆอีกมากมาย เพราะนั้นนอกจากมีทีมเวิร์กในกลุ่มที่เป็นนักเรียนแพทย์ด้วยกัน เราจะเน้นเรื่องของ interprofessional education เราจะเน้นให้ นักศึกษาเนี่ยได้เจอกับคนกลุ่มอื่นเช่น นักศึกษาพยาบาล นักศึกษา ฉุกเฉินการแพทย์ ซึ่งจะเป็นทีมที่อีกหน่อยเราไปทำงานจริงๆเราต้องทำงานด้วย อันนี้จะเป็น จุดที่เราเน้นอยู่ในหลักสูตรของเรา
เป็นข้อมูลที่ค่ะได้ค่ะ
ก็ขอ ครับก็ขอเสริมท่านคณบดีนะครับก็อันนี้ก็เป็นในเรื่องของที่ที่คณบดีแจ้งเนี่ยก็คือเป็นเรื่องของโครงสร้างหลักสูตรนะครับเราเรียกว่าโครงสร้างที่เป็น longitudinal course นะครับเป็นรายวิชาที่จะร้อยเรียงตั้งแต่ปีหนึ่งถึงปีหกเรียนควบคู่กันไปนะครับกับการเติบโตของนักศึกษาที่สุดท้ายเนี่ยจะ จบเป็นบัณฑิตแพทย์ของเราเนี่ยนะครับก็จะมี research mind นะครับก็แล้วก็ teamwork and leadership ซึ่งเราคิดว่าสองปัจจัยเนี่ยครับก็จะ ช่วยสนับสนุนนะครับ ความสามารถที่เป็น ความรู้ความสามารถทางวิชาชีพเนี่ยครับให้ผลักดันให้เกิด change agent ได้นะครับ อีกส่วนหนึ่งที่เป็นโครงสร้าง support นะครับโครงสร้างสนับสนุนนอกจากตัวหลักสูตรแล้วเนี่ยครับเราก็ยังมีโครงการ mentoring system นะครับที่จะมี อาจารย์แพทย์นะครับ คอยดูแลนักศึกษาเนี่ยครับไม่ว่าจะเป็นด้านการให้คำปรึกษานะครับรวมทั้งการดูแล professionalism เนี่ยครับ ตลอดตั้งแต่ปีหนึ่งถึงปีหกเลยนะครับเราจัดกลุ่มอาจารย์แพทย์หนึ่งท่านต่อนักศึกษาแพทย์ห้าคนนะครับซึ่งกลุ่มนี้เนี่ยก็จะติดตามดูแลความเติบโตเป็น role model ซึ่งกันและกันนะครับอีกส่วนหนึ่งก็คือ campus นะครับที่ เรามีความตั้งใจอย่างยิ่งนะครับในการสร้าง campus ใหม่ขึ้นมาสถาบันการแพทย์จักรีนฤบดินทร์นะครับก็เป็น campus ในการที่จะ สร้างสิ่งแวดล้อมที่จะสนับสนุนการเรียนรู้นักศึกษารวมทั้ง หน่วยบริการของเราทั้งสองโรงพยาบาลนะครับไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลรามาธิบดีที่พญาไทนะครับแล้วก็โรงพยาบาลรามาธิบดีจักรีนฤบดินทร์นะครับที่เป็นสมุทรปราการซึ่งทั้งสองโรงพยาบาลเนี่ยก็มีลักษณะ เด่นที่แตกต่างกันแล้วเราก็คิดว่าทั้งสองโรงพยาบาลเนี่ยก็จะสอบ สนับสนุนการเรียนรู้ของนักศึกษาครับแล้วเราก็คิดว่าในโครงสร้างทั้งหมดเหล่านี้นะครับก็จะเป็นจุดเด่นที่รามาธิบดีเนี่ยมีความพร้อมและก็แตกต่างนะครับแล้วก็พร้อมที่จะ บ่มเพาะนะครับ change agent ให้เกิดขึ้นได้นะครับ
ค่ะขอบคุณมากๆค่ะสำหรับคำถามข้อต่อไปนะคะเป็นคำถามที่มีน้องๆม.ปลายถามกันเข้ามามากที่สุดคือสำหรับ TCAS รอบที่หนึ่งเนี่ยมองหา portfolio แบบไหนหรือว่ากำลังมองหา applicants แบบไหนหรือเปล่าคะหรืออาจจะแทรกข้อมูลเล็กๆว่าทำไมถึงเลือกใช้ portfolio ในการคัดเลือกอาจจะเป็นส่วนที่แสดงความเป็นตัวตนได้มากที่สุดหรือเปล่าคะ
นี่เป็น ความแตกต่างของเรานะอย่างเรา TCAS หนึ่งเนี่ย จะเห็นว่าเราไม่ไปเน้นคะแนน บี แมท เราไม่ได้เรียงคะแนนเอา บี แมท สูงที่สุดเข้ามาก่อน แต่เราเอา บี แมท แค่ผ่าน เช่นเราเซตเกณฑ์ไว้สิบสองเนี่ยคือคุณผ่านเกณฑ์สิบสองเนี่ยถือว่าทุกคนเท่ากันหมด แล้วก็ไปให้คะแนน portfolio เรา เพราะว่าเราไม่อยากให้ นักศึกษาที่อยู่ในชั้นมัธยมปลายเนี่ย ไปแข่งกันให้กับ ที่กวดวิชา บี แมท แล้วเอา บี แมท สูงที่สุดเข้ามา จะขึ้นไป ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม นี่เราไม่เอา <laughs> เพราะมันไปผิดทาง แต่เราอยากได้เด็กที่จูนให้ เขาเนี่ย มี philosophy ในการเรียนเนี่ยเหมือนกับเรา เราอยากได้เด็กที่ เข้าใจ สังคม เราอยากได้เด็กที่มีความเป็น leadership เราอยากได้เด็กที่ทำวิจัย อยากตอบคำถาม วิจัยที่เกิดขึ้น มีความสนใจในเรื่องรอบตัว แล้วก็ เราอยากได้เด็กที่ ชอบทำงานเป็นทีม เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นก็จะเป็นที่มาว่า เมื่อเฟิร์นถามว่าอยากได้ portfolio อะไร เราก็อยากได้ portfolio ที่มีความหลากหลาย อยากได้ความมีพหุศักยภาพ เราอยากได้เด็กที่เล่นกีฬาเราอยากได้เด็กที่เล่นดนตรี เราอยากได้เด็กที่ทำกิจกรรม เพราะว่าเขาพวกนี้จะทำงานเป็นทีมเป็น แล้วก็เข้ามาเนี่ยจะมาตอบโจทย์ สังคมที่เราต้องการให้มี Campus Life ที่มีความหลากหลาย เราไม่อยากได้เด็กเนิร์ด เราไม่ได้อยากได้เด็กที่คะแนนสูง ขึ้นมา แต่ว่า ไม่ทำกิจกรรม แล้วก็ไม่ช่วยเพื่อนฝูง ในการเรียน เราไม่ต้องการเด็กที่ สนใจแต่การแข่งเอาคะแนนสูงมากๆแต่เราอยากได้เด็กที่จะช่วยเหลือเพื่อนฝูง เมื่อ เราพบว่า เพื่อนบางคนเนี่ยตามไม่ทันเข้าไปช่วยเหลือ เกณฑ์การให้คะแนนเนี่ยในสมัยต่อมาถ้าเขาเข้ามาเรียนเนี่ย เรากลับจะไปให้คะแนนคนที่ช่วยเหลือคนอื่น แต่ไม่ใช่ให้คะแนนคนที่ เก่งเนิร์ดทำคะแนนสูงปรี๊ดเราไม่ได้สนใจเพื่อนฝูง
ก็ สิ่งที่ อาจารย์แจ้งนะครับก็คือ นั่นคือสิ่งที่เรามองหาเลยนะครับแล้วเราก็อาจจะ พูดเป็นภาพรวมนะในมุมรวมว่าเนี่ยนั่นคือรามาธิบดี ดี เอ็น เอ แหละที่เรากำลังมองหาอยู่นะครับรามาธิบดี ดี เอ็น เอ เนี่ยไม่ไม่ได้ไม่ได้หมายถึงนักศึกษาแบบเดียว แบบนี้เท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยครับแต่รามาธิบดีก็ สะท้อนนะครับความแตกต่างหลากหลาย อย่างไรก็ตามเนี่ยครับใน portfolio พี่ ขออนุญาตพูดกว้างๆเนาะว่าเรา มองหาตัวตนของนักศึกษานะครับใน การคัดเลือกรอบหนึ่งเนี่ยครับนะจะหนึ่งคะแนนเดียวที่ที่เรานำมาพิจารณาเนี่ยก็อาจจะเป็นเรื่องของ บี แมท นะครับแล้วก็เราก็ตั้งเกณฑ์ขั้นต่ำไว้เท่านั้นนะครับหลังจากผ่านเกณฑ์ขั้นต่ำนั้นแล้วเนี่ยครับน้องๆถือว่าต้นทุนเท่ากันแล้วเราก็ดู รามาธิบดี Identity นะรามาธิบดี ดี เอ็น เอ มันเป็นเรื่องของการเข้าคู่กันมากกว่าเรื่องของแพ้ชนะได้ไม่ได้นะครับ น้องๆที่พลาดหวังนะครับ ไม่ใช่เรื่องเก่งไม่เก่ง นะครับ มันจะเป็นเรื่องที่ รามาธิบดีเองนี่แหละอาจจะไม่เหมาะกับตัวของน้องนะครับฉะนั้นเนี่ยอันนั้นนั้นก็คือเป็นเรื่องของรอบหนึ่งฉะนั้นเนี่ยการเขียน portfolio เนี่ยครับถ้า อาจารย์จะแนะนำก็คือขอให้เขียนสิ่งที่เป็นตัวเอง สิ่งที่เป็นตัวเองแล้วก็นำเสนอสิ่งที่เราคิดว่าเนี่ยเราเป็นแบบนี้นะครับแล้วถ้าเราได้เข้าคู่กันนะครับก็รามาธิบดีก็ยินดีต้อนรับน้องๆทุกคนครับ
เป็นข้อมูลที่ดีมากๆค่ะ หนูก็เชื่อว่าเป็นคำถามที่น้องๆหลายๆคนคงกำลังมองหามากที่สุดสำหรับ TCAS รอบหนึ่งในตอนนี้นะคะ คำถามถัดไปนะคะ อยากทราบว่าเอ่อเนื่องจากหลายๆที่เนี่ยค่ะ การเข้ารอบหนึ่งเนี่ย หลายๆคนมักจะคิดว่าเป็นการเข้าไปเพื่อเรียนหลักสูตรอินเตอร์หรือเปล่า เพราะว่า ไอ เอล และ บี แมท เนี่ยเป็นภาษาอังกฤษทั้งสองอย่างนะคะ แล้วก็เนื่องจากหลายๆมหาลัยหรือว่าบางบางคณะเนี่ยจะมีจัดคลาสแยกสำหรับนักเรียนที่เข้าไปในรอบที่หนึ่ง อยากทราบว่าสำหรับคณะแพทยศาสตร์รามาธิบดีเนี่ย นักศึกษาที่เข้าในรอบที่หนึ่งกับรอบที่สาม มีการเรียนการสอนเหมือนกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยหรือเปล่าคะ
ตอบสั้นๆเลยเหมือนกันทุกประการ พอเข้ามาแล้วจะเป็น TCAS หนึ่ง TCAS สาม เรียนด้วยกันหมด ไม่มีการแยกกลุ่ม
ค่ะ แต่ว่าจะมีในส่วนที่ว่ารอบสามจะไม่มีหลักสูตร เอ็ม อี กับ เอ็ม เอ็ม ใช่ไหมคะ
ต้องครับ
ถ้าเขาเข้ามาในหลักสูตร เอ่อ เอ็ม เอ็ม หรือ เอ่อ เอ็ม อิง เนี่ยเขาจะ มี general education ที่เขาอาจจะต้องมาโฟกัสใน passion ที่เขามี เช่น M Eng ก็จะต้องไป passion เรื่องของ เอา general education เนี่ยมาเกี่ยวโยงกับเรื่องวิศวกรรมศาสตร์ เอ็ม เอ็ม ก็จะไปเรื่องหลักสูตรของการบริหาร
อืมค่ะ เอ่อ อันนี้เป็นคำถาม follow up จากคำถามเมื่อกี้นะคะ สำหรับนักศึกษาไม่ว่าจะเข้ามาในรอบที่หนึ่ง หรือว่ารอบที่สามเนี่ย ไม่ว่าจะเข้ามาทาง เอ็ม ดี เอ็ม เอ็ม หรือว่า เอ็ม อี ในอนาคตมีโอกาสที่จะเปลี่ยน แทร็ก ได้ไหมคะ
เปลี่ยนได้ครับเราเราจะ มีโอกาสให้เขา เลือกได้พอสมควรยกตัวอย่างเช่น ถ้า M Eng เกิดสละสิทธิ์อยากจะเป็น เอ็ม ดี ธรรมดา เอ็ม ดี ธรรมดาเนี่ย มีช่องว่างขึ้นเราอาจจะให้เขามีโอกาสสวิตช์ได้ มีโอกาสนะแต่ไม่ได้หมายความว่าได้ เช่น เอ็ม ดี เขาอยากจะไป M Eng เนี่ย บังเอิญไม่มี สเปซ ว่างขึ้นเขาก็ไปไม่ได้อย่างนี้เป็นต้น
อืมค่ะ สำหรับคำถามที่เอ่ออยากทราบว่ามีหนึ่งอย่างหรือว่าอะไรไหมคะที่อาจารย์อยากจะฝากไว้หรือว่ามีข้อไหนไหมคะที่อาจารย์คิดว่าคนภายนอกหรือว่านักศึกษาที่ยื่นเข้ามาเนี่ยกำลังเข้าใจผิดเกี่ยวกับรามาธิบดีหรือว่า Track เอ็ม ดี ค่ะ
เท่าที่ได้รับรู้มานะครับในมุมมองของนักเรียนนะครับมัธยมปลายเนี่ยก็อาจจะมองว่ารามาธิบดีเป็นโรงเรียนแพทย์ที่มีความอิสระสูงนะครับควบคู่ไปจากนั้นเนี่ยก็อาจจะบอกว่ารามาธิบดีเนี่ยเป็นโรงเรียนแพทย์ที่ เรียนสบายกว่าโรงเรียนแพทย์อื่น นะครับ อันนี้เนี่ย ขออนุญาตชี้แจงตรงนี้นะครับถ้าถ้ามันมีความคิดแบบนั้นอยู่นะครับก็คือว่าอันนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าโรงเรียนแพทย์รามาธิบดีไม่ได้นะครับเรียนสบายกว่าโรงเรียนแพทย์อื่นนะครับ แต่ภาพอาจจะเป็นอย่างนั้นเนื่องจากรามาธิบดีอย่างที่ท่านคณบดีบอกครับเวลาเรารับ identity อ่ะเรารับนักศึกษาที่มีความสามารถหลากหลายโดดเด่นเรารับนักศึกษาที่เล่นกีฬานักศึกษาดำน้ำ นักศึกษาที่เล่นละครเวทีได้ร้องเพลงนะครับฉะนั้นเราก็จะเห็นว่านักศึกษารามาเนี่ย relax รุ่นพี่คนที่เรียนอยู่ในเนี้ย relax แต่ไม่ได้บอกว่าเรียนสบายนะครับ
ก็คล้ายๆกันนะผมคิดว่า อย่าไปเข้าใจว่าเข้ามาแล้วเรียนไม่หนักเรียนหนักทั้งนั้นนะ แต่จะเป็นกลุ่มคนที่ มีพหุศักยภาพเข้ามารวมกัน เรา ไม่มีที่ไหนหรอกที่เอานักเรียนแพทย์เนี่ยมาทำ musical play แล้วก็เล่นได้ดีเล่นดนตรีเองแต่งเพลงเอง เอ่อ เลื่อยไม้ทำฉาก ละครเอง หาไม่มีหรอก ซึ่งผมคิดว่า ความหลากหลายแบบนี้มันมันมีที่นี่ แล้วก็คนที่เข้ามาเนี่ยอาจจะเป็นกลุ่มคนที่มี attitude คล้ายกัน คือ ไม่ได้อยากจะมาแข่ง เรื่องการเรียน แต่เข้ามาช่วยกันเรียน เอ่อเรียนให้มันสนุก มีความสุขกับการเรียน เราไม่เชื่อว่าคนที่ทำอะไร โดยที่ไม่สนุก ไม่รักในสิ่งที่ทำจะประสบความสำเร็จ เราต้องการเอาคนแต่ละคนเนี่ยเข้ามาได้ทำสิ่งที่เขารักเขาชอบ แล้วมีความสุขกับงานที่ทำเนี่ยคือปรัชญาของการเรียนการสอนที่นี่
ขอบคุณค่ะสำหรับคำถามสุดท้ายนะคะ ก่อนที่จะปิดคลิปนี้ลงนะคะ อาจารย์ทั้งสองท่านมีสิ่งสุดท้ายที่อยากจะฝากหรือว่าสิ่งใดที่อยากจะบอกสำหรับน้องๆที่น้องๆม.ปลายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเด็ก หกห้า หกหก หกเจ็ด ที่สนใจจะยื่นใน TCAS รอบที่หนึ่ง คณะแพทยศาสตร์รามาธิบดีไหมคะ อาจจะเป็นการให้กำลังใจเล็กๆน้อยๆหรือว่าข้อคิดบางอย่างค่ะ
ก็ตอนนี้นะครับเข้าใจว่า น้องๆนะครับ นักเรียนก็น่าจะเตรียมตัวกันมาตลอดนะครับแล้วก็เป็นปีที่พี่เข้าใจนะครับว่าน่าจะเป็นปีที่ มีการต้องปรับตัวนะครับอย่างสูงในทั้งด้านการเรียนแล้วก็ชีวิตประจำวันนะครับส่วนของการคัดเลือกนะครับ นักศึกษาเข้า ใหม่ในแต่ละปีเนี่ยครับก็พี่ก็ ขอ อยากให้น้องเนี่ยนะครับทุกคน สำรวจความต้องการของตัวเองให้ชัดเจนนะครับไม่ว่าจะรอบหนึ่งหรือรอบสาม ในการเลือกนะครับคณะที่ตัวเองต้องการเรียน แล้วก็ถ้าคำตอบนั้นนะครับที่น้องได้เนี่ยครับก็คือรามาธิบดีนะครับเราก็ ยินดีเสมอนะครับที่จะต้อนรับน้องเข้าสู่กระบวนการคัดเลือกทั้งรอบหนึ่งและรอบสามนะครับรอบหนึ่งตรงไปตรงมาน้องก็สามารถยื่นเข้ามาได้เลยนะครับแล้วก็แสดงความเป็นตัวตนอย่างส่วนรอบสามพี่ฝากสั้นๆว่าถ้าน้อง สำรวจตัวเองแล้วนะครับว่า รามาธิบดีคือโรงเรียนแพทย์ที่ใช่ที่เหมาะที่เข้ากันนะครับกับตัวน้องเองสิ่งที่อยากเชิญชวนก็คือ เราเลือกรามาธิบดีเป็นอันดับหนึ่ง นะครับ แต่ถ้าสำรวจแล้วนะครับเราเชิญชวนสำรวจแล้วมาเข้ารามาปฏิภาณมาเข้ารามาโอเพ่นเฮาส์แล้วพบว่าไม่ใช่ พี่ก็ไม่แนะนำให้เลือกรามาธิบดีแม้แต่อันดับเดียวนะครับอันนี้คือ message ที่เราอยากจะบอกไว้เพราะว่าการที่นักศึกษาเข้ามาไม่ว่าจะเลือกมาเป็นอันดับใดก็ตามแล้วไม่ได้สิ่งที่น้องต้องการเนี่ยครับเราก็คิดว่าการเรียนน้องอาจจะไม่ได้มีความสุขนักนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยครับนักศึกษาที่เข้ามาแล้วเนี่ยครับเราก็เชื่อว่าโรงเรียนแพทย์แล้วก็คณะแพทย์ของเราเนี่ยครับพร้อมที่จะดูแลน้องๆได้เสมอครับ
ก็ผมอาจจะเพิ่มเติมให้ว่า ดี เอ็น เอ ของรามาธิบดี น้องๆต้องดูว่ามันตรงกับเราหรือเปล่า เราอยากได้คนที่ ตั้งคำถาม และต้องการหาคำตอบ นั่นก็คืองานวิจัย ที่เราอยากให้ นักศึกษาของเราทุกคนเนี่ยทำ คือแล้วแต่แต่ละคนว่ามีความสนใจตรงไหน แต่เราต้องการคนที่ เห็นปัญหา แล้วตั้งคำถามเราต้องการคำตอบ เราต้องการคนที่ เข้าใจดีถึง งานที่จะสำเร็จได้ต้องการทำงานเป็นทีม เข้าใจถึง การเข้าใจความรู้สึกคนอื่นที่ทำร่วมงานกัน แล้วก็สหวิชาชีพว่าเราต้องทำงานร่วมกับคนหลายวิชาชีพในการเป็นแพทย์ เราต้องการคนที่ มีความเป็นผู้นำ สามารถเป็นผู้นำที่ดีแล้วก็เป็นผู้ตามได้ด้วย เมื่อออกไปอยู่ในสังคมเนี่ย ถึงจะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงแล้วก็ทำให้เกิดสิ่งดีๆขึ้นที่เราเรียกว่าเป็นการสร้าง change agent เพราะฉะนั้นน้องๆที่มีปรัชญาแนวคิดแบบนี้ ขอให้สมัครมาที่รามาธิบดีแล้วเราหวังว่าจะได้มา เรียนด้วยกัน ช่วยเหลือกันจนกระทั่ง ได้ทำงานในสิ่งที่ตัวเองรักตัวเองชอบ ก็ขอเชิญชวนนะฮะสมัครเข้ามาที่รามาธิบดีถ้าเรามีความคิดเห็นที่ตรง
สำหรับคลิปนี้ถ้าเกิดน้องๆคนไหนได้ความรู้ได้ข้อมูลอะไรไปเพิ่ม หรือว่าพบว่าตัวเองเนี่ยเข้ากับ Rama ดี เอ็น เอ ก็เหมือนกันค่ะ ที่ก็อยากชวนให้น้องๆลองยื่นเข้ามาไม่ว่าจะรอบหนึ่งหรือว่ารอบที่สามนะคะ มาเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องกัน มาเป็น อาร์ เอ ห้าแปด ห้าเก้า หกศูนย์ แล้วก็เรื่อยๆต่อไปค่ะ